แจ้งข่าวดี สามสิบ พย หกสี่ ชงประกันข้าวยางไร่ละ หนึ่งพัน บาท ธกส.จะโอนให้ในสัปดาห์นี้ กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่อัปเดตข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ชาวไร่ชาวนา ประจำวันอังคารที่ สามสิบ พฤศจิกายน กับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย พบกันคลิปนี้กับผมก็มีข่าวดีมาอัปเดตให้ได้รับฟังกันอีกเช่นเคยนะครับ แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสารกับผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและฝากกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆและเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ มารับฟังข่าวสารกันเลยนะครับ ชงครม.ไฟเขียว วงเงินโครงการประกันรายได้สินค้าเกษตร หนึ่งจุดสี่ แสนล้านบาทแบ่งเป็นข้าวเปลือก เจ็ดจุดหก หมื่นล้านบาท สนับสนุนค่าบริหารจัดการข้าว ห้าจุดสี่ หมื่นล้านบาทยางพาราอีก หนึ่งหมื่นล้านบาท หลังขยายเพดานก่อหนี้ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลั่น ชาวนารอรับเงินชดเชยรายได้งวด สามถึงเจ็ด ได้เลย ด้านพาณิชย์จับมือเอกชนลดราคาขายเคมีเกษตรกร สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ช่วยเกษตรกร นายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยว่า ในการประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.ในวันที่ สามสิบ พย.นี้ กระทรวงการคลังจะเสนอให้พิจารณาอนุมัติวงเงินเพิ่มเติมที่จะใช้ดำเนินโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปี หกสี่ทับหกห้า ในส่วนที่ยังตกค้างอีก เจ็ดหมื่นหกพัน ล้านบาท รวมถึง อนุมัติโครงการดูแลสินค้าเกษตรอื่นๆเพื่อให้ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.สามารถเร่งจ่ายเงินส่วนต่างให้แก่ชาวนา หลังจากที่ผ่านมาคณะกรรมการนโยบายการเงินการคลังของรัฐ เห็นชอบให้ขยายเพดานหนี้ตามพรบวินัยการเงินการคลังมาตรา ยี่สิบแปด เพิ่มเป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากเดิม สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของวงเงินงบประมาณรายจ่ายประจำปี ซึ่งจะทำให้รัฐบาลมีวงเงินกู้เพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน ล้านบาท ผู้สื่อข่าวรายงานว่าโครงการดูแลพืชผลทางการเกษตรที่จะเสนอให้ครม.อนุมัติครั้งนี้ มีวงเงินรวมกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่น ล้านบาท ประกอบไปด้วย โครงการประกันรายได้ข้าวเปลือก เจ็ดหมื่นหกพัน ล้านบาท โครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิต เกษตรกรผู้ปลูกข้าวไร่ละ หนึ่งพัน บาท ครัวเรือนละ ยี่สิบ ไร่ วงเงิน ห้าหมื่นสี่พันเก้าร้อย ล้านบาท และโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกยางพาราอีก หนึ่งหมื่น ล้านบาท ส่วนชาวนาที่ยังไม่ได้เงินส่วนต่างประกันรายได้งวดที่ สามถึงเจ็ด คาดว่า ธกส.จะโอนให้ได้ในสัปดาห์นี้ ด้านนายวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยม อธิบดีกรมการค้าภายในกล่าวว่า คณะกรรมการกำกับดูแลและกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิงโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวที่มีตนเป็นประธาน ได้อนุมัติราคากลางอ้างอิงข้าวเปลือกที่จะใช้เป็นเกณฑ์การจ่ายชดเชยส่วนต่างรายได้ ให้กับผู้ปลูกข้าวและการชดเชยส่วนต่างราคาตามโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปี หกสี่ทับหกห้า ถึงเจ็ดงวดแล้วแต่ธกส.เพิ่งจ่ายได้เพียง งวดที่หนึ่ง สอง และงวดที่สามบางส่วน เพราะติดปัญหาเพดานก่อหนี้ตามพรบวินัยการเงินการคลังมาตรา ยี่สิบแปด ที่กำหนดที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้เงินที่รัฐจะก่อหนี้เพิ่มได้ใกล้ถึงเพดานแล้ว แต่หลังจากที่ครม.เห็นชอบขยายเพดานก่อหนี้เพิ่มเป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว ธกส.จะโอนเงินส่วนต่างเข้าบัญชีเกษตรกรได้ ภายใน สาม วันทำการ ส่วนการจ่ายงวดที่ แปด ถึง สามสิบสาม เกษตรกรจะได้รับเงินตรงงวดแน่นอน ถ้าราคาอ้างอิงต่ำกว่าราคาประกันรายได้ แต่คาดว่าจะจ่ายชดเชยลดลงเรื่อยๆ เพราะราคาข้าวเปลือกเริ่มขยับขึ้นแล้ว อย่างไรก็ตามเพื่อเป็นการลดต้นทุนการผลิตให้เกษตรกร กรมได้ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และผู้ผลิตผู้นำเข้าเคมีเกษตร จากสามสมาคมได้แก่สมาคมธุรกิจเกษตร สมาคมอารักขาพืชไทย และสมาคมการ ค้านวัตกรรมเพื่อการเกษตรไทย จะทำโครงการลดราคาเคมีเกษตรช่วยเกษตรกร โดยจะลดราคาขายเคมีเกษตรสามกลุ่ม คือ ยากำจัดวัชพืช ลดลงสูงสุด ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ หรือลดลง สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ยาปราบศัตรูพืชมะแรงลดสูงสุด ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ หรือ สามถึงหนึ่งร้อยสามสิบห้า บาท และยากำจัดโรคพืชลดลง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ ห้าถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท รวม เจ็ดสิบสี่ รายการ สองร้อยสามสิบห้า ถึง สองร้อยหกสิบแปด ลิตร กิโลกรัม เริ่มตั้งแต่วันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นเวลา สาม เดือน คาดว่าจะลดต้นทุนให้เกษตรกรไม่ต่ำกว่า สามสิบ ล้านบาท เคมีเกษตรที่จะนำมาลดราคาครอบคลุมพืชทุกชนิด ทั้งข้าว ข้าวโพด อ้อย มันสำปะหลัง ยางพารา ไม้ผล ทั้งทุเรียน มังคุด และอื่นๆ เกษตรกรที่สนใจสั่งซื้อผ่านเกษตรจังหวัด เกษตรอำเภอ และสหกรณ์จังหวัด แต่ต้องแจ้งว่าจะไปรับสินค้าที่ร้านค้าใด หลังจากสามเดือนแล้ว ยังจะขอความร่วมมือนำเคมีเกษตรตัวอื่น มาลดราคาให้ต่อเนื่องอีก ส่วนนายกษาปณ์เงินรวงรองผู้จัดการธนาคารธกสกล่าวว่า ธกสได้ดำเนินโครงการสินเชื่อชะลอการขายข้าวเปลือกนาปี ปี หกสี่ทับหกห้า เพื่อให้เกษตรกรมีเงินทุนหมุนเวียน ระหว่างชะลอการขายข้าว วงเงินสินเชื่อรวม สองหมื่นสี่ร้อยหนึ่ง ล้านบาท ไม่คิดดอกเบี้ย นอกจากนี้ยังช่วยเหลือค่าฝากเก็บและรักษาคุณภาพข้าวเปลือกหลักประกัน หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อตัน และสินเชื่อเพื่อรวบรวมข้าวและสร้างมูลค่าเพิ่ม โดยสถาบันเกษตรกรปี หกสี่ทับหกห้า วงเงินสินเชื่อรวม หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาท ครับ นี่ก็เป็นอัปเดตข้อมูลข่าวสารดีๆ ประจำวันอังคารที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ทางกับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย นำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรและท่านผู้ชมได้รับฟังกันนะครับ และสุดท้ายนี้กับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย ก็ขอลาไปเพียงแค่นี้ ขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดี พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ